สวัสดีค่ะ พบกับธัญญาผ้าฝ้ายในวันนี้นะคะธัญญาจะมาแกะงาน ecoprint ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นงานผ้าพันคอนะคะ เป็นงานผ้าทอมือนะสีตะกอ แล้วก็ผ้าจะนิ่มเป็นลายลูกแก้วด้วยนะคะ แล้วธัญญาก็เอามาทำเป็นงาน ecoprint นะ อันนี้ธัญญาใช้สูตรสองสูตรผสมกัน ผสมกันนะคะ สีก็จะออกแบบ น้ำเงินหรือว่าจะออกเทาๆมาลุ้นกันตอนแห้งอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นสูตร mordant ผสม กับสูตรดีเกลือฝรั่งสองสูตรผสมกันทำสองรอบนะคะ แล้วก็เอามาห่มด้วยน้ำต้มจากแก่นไม้ logwood นะคะ แล้วก็เอาใบไม้แต่ละชนิดมาวางนะคะ บนผ้าพันคอผืนนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะมาลุ้นกันว่า ใบไม้เปลี่ยนสีจะเป็นเช่นไร อันนี้เป็นความมหัศจรรย์ของงาน ecoprint ซึ่ง ตอนนี้ธัญญาตกหลุมรักเขาแบบเต็มเลยนะ ให้ใจไปเต็มเลย ยิ่งทำยิ่งตื่นเต้น ยิ่งทำยิ่งมีความสุขนะ เดี๋ยวพี่ๆมาลุ้นงานไปพร้อมๆกันกับธัญญาเลยนะคะ
ก็จะเริ่มแกะใบ
โอเคค่ะ ป๋อนะคะนี่ โอ้โห สีสวยมากนะคะ ออกสีเขียวปนเหลือง อันนี้ธัญญาเอาครึ่งใบของเขานะ ปกติเขาจะมีเก้าแฉกนะคะ ธัญญาเอาแค่ครึ่งเดียวนะคะ โอ้โห สวยมาก อันนี้ที่แกะไปแล้วนี่จะเป็นว่านเทวดานะคะ สวยมากเนาะ อันนี้เหมือน เหมือนปลาหมึกยักษ์ <laughs> นี่ โอ้โห สีใกล้เคียงกัน อันนี้เป็นใบมะกรูดนะ หอมมากๆเลย อูใบมะกรูดเขาไม่ให้สี เพราะว่าธัญญาถือว่าเป็น เลขมงคลนะ เขาเหมือนเป็นเลขแปด infinity คือรับโชคแบบ infinity เลย อันนี้จะเป็น ใบ อะไรเอ่ย จิงจ้อนะคะ ใบจิงจ้อ ส่วนอันนี้เป็นใบปีบนะคะ ใบปีบสองปีบนั่นเองนะคะ นี่ โอ้โห ใบปีบสวยมาก ออกสีส้มเลย ส่วนอันนี้จะเป็นใบแผ่บารมีนะคะ สวยมาก โอ้ อันนี้ใบเล็กๆตะมุตะมิ อันนี้คือใบมะรุมนะคะ ใบมะรุม แกะยากนิดนึง ใบมะรุมคือเขาจะบอบบางนะคะ แล้วก็แนบติดไปกับผ้า นี่ แต่ฟอร์มใบเขาก็น่ารักสวยงามนะคะ อ่า ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น ใบแผ่บารมีนะคะ โอ้โห สวยมาก ชอบใบแผ่บารมีนี่คือเขา เขาจะให้แบบว่าโทนสีน้ำตาลอ่อนๆ แล้วแบบดูคลาสสิกมากๆเลย ต่อไปอันนี้จะเป็นขี้เหล็กบ้านนะคะ เป็นขี้เหล็กบ้าน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นใบปีบนะคะนี่ ใบปีบ โอ้ใบปีบนี่ ออกสี เหลืองทอง สวยอร่ามมากเลยนะคะใบปีบของเราแล้วก็ใกล้ๆกันนี้ก็จะเป็นใบมะรุมค่ะมะรุม มะรุมนี่เหี่ยวไวมากนะคะ เด็ดมาแป๊บๆโดนอากาศเขาก็เหี่ยวแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบ ใบสักนะคะนี่ใบสักแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดอกสักซึ่งเก็บไว้นานแล้วแห้งแล้วนะคะเนี่ยเก็บไว้ช่วงฤดูที่เขาออกดอกเนาะอันนี้ดอกหมดแล้วเหลือแต่ อะไรอะลูกของเขานะคะ อ่าก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งว้าวอันนี้ก็จะเป็นแคนาค่ะแคนาก็จะออกสีเขียวเนาะ อ่าสวยไปอีกแบบหนึ่งต่อไปก็เป็นใบเฟิร์นว้าวใบเฟิร์นสวยนะเนี่ยออกเขียว เขียวอีกเขียวหนึ่งเขียวขี้ม้าเขียวสดใสแล้วก็ตัดกับใบตีนนกไส้เออดอกตีนนกไส้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นจิงจ้อ นี่ใบจิงจ้อเขาสวยนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นใบงิ้วนะคะ โอ้โหใบงิ้วออกเขียวเหลืองเลยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ยโอ้หนานเฉาเว่ยค่ะสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นมะรุม อือหือ อันนี้เป็นความมหัศจรรย์ของใบไม้เปลี่ยนสีอุ้ยลืมแกะจิงจ้อตัวนี้ ใบจิงจ้อนี่เป็นวัชพืชที่อยู่ข้างทางพบทั่วไปเลยนะแต่เอามาวางลงบนผืนผ้าบอกเล่าเรื่องราวความสวยงามเขาสวยมากนะคะสำหรับจิงจ้ออ่านี่อีกจิงจ้อ โอ้รอบนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมียางของเขาเยอะเท่าไหร่เนาะรอบที่แล้วยางมาเยอะเลยต้องเก็บทิ้งไว้อันนี้ใบแคนานะคะใบแคนา โอ้โหเขียวสวยเลยรอบนี้แต่ละรอบก็ให้สีไม่เหมือนกันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแต่ละต้นหรือเปล่านะคะโอ้โห สวยมากอ่ะต่อไปเป็นขี้เหล็กอเมริกันสุวรรณพฤกษ์นะคะนี่โอ้ยสวยมาก ขี้เหล็กอเมริกันคือเนี่ยค่ะเป็นความมหัศจรรย์ของสีธรรมชาติและใบไม้จากธรรมชาติคือเขาจะเล่นสีเหมือนเราระบายสีเลยเหมือนเพ้นท์เลยแต่ความจริงเป็นสีของธรรมชาตินะคะที่ถ่ายลงบนผ้าแบบนี้นะคะโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นใบเพกาซึ่งซึ่งเก็บไว้นานแล้วกลายเป็นสีน้ำตาลนะดูว่าสีเขาจะเป็นอะไรโอ้ยิ่งคลาสสิกเลยเนาะเพกานะคะต่อไปอันนี้จะเป็นใบป๋อใบใหญ่ สองสามสี่ห้าหก ใบป๋อใบใหญ่โอ้ สวยมากนะคะใบป๋อ
ปอปอ ปอ
<laughs>
ปอนี่มันคนว่าที่คนปอ